ตัวบุ้งตัวหนอนค่ะ พอเขาโตก็จะเป็นผีเสื้อแบบไหนคะเนี่ย ดูข้างหลัง ข้างหลัง มีเป็นตุ่มตุ่มตุ่ม สี่ตุ่ม ดูหน้าเขาสิคะ มีลวดลายด้วยค่ะ ขนเต็มต้น ขนเต็มตัวค่ะ นี่ แอบยังไงเราก็มองเห็นนะคะคุณ อันนี้ต้นมะขาม มีต้นมะลิ มีต้นพริก น้องจะกินอันไหนเนี่ย เนี่ยเรามา ส่องดูเลยเห็นนี่ล่ะค่ะ เจ้าบ้านอยู่นี่ ดูเขาอยู่สูงเลย มีต้นมะขาม มีต้นมะลิ แล้วก็นี่มีพริกค่ะ ต้นพริกก็ดอกเต็มต้น สวนเล็กๆนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มา จะ เอ๋น้องคนนี้อยู่นี่ จะลอง เฝ้าดูนะคะ ว่าน้องจะเป็นดักแด้วันไหน เห็นนะคะ ขนเต็มตัวเลยค่ะ ไปแล้วนะ อยู่ให้สบายค่ะ